มาแสดงความยินดีกับคุณจูนดีกว่าจะผ่าคลอดแล้วนะคะ
ครับ
วันอาทิตย์นี้ ซึ่งฤกษ์ผ่าคลอดเนี่ยที่ จะผ่าที่โรงพยาบาลพระรามเก้าฤกษ์เวลา แปดนาฬิกาเก้านาที
โอ้ย
ครับ
นี่นี่อ้อนดูดู
ตายเลิศมาก โยคะ
โยคะ
โอ้ยตายแล้ว
ตอนแปดเดือนน่ะ
ตอนนั้นที่เขามานี่นี่คือแปดเดือนเหรอใน
นี่คือตอนแปดเดือนที่มาในรายการเราเล่นโยคะขนาดเนี้ย
เฮ้ย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณหมอสั่งงดฝึกโยคะแล้วนะคะแล้วก็ห้ามเดินจริงๆจูนควรจะอยู่นิ่งก่อนหน้านี้หลายเดือนแล้วเพราะจูนไม่หยุดเลยไง
ไม่หยุด
ไป
ครับ
ไม่หยุด
นู่นไปนี่ตลอดนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยแม่จูนมีอาการท้องแข็งคุณหมอบอกว่าเตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่าท้องที่สามแล้วแล้วก็ปิดอู่เลยมีลูกแค่สาม
อืม
อ่า
คนสามคนพอแล้วสามอ
สามออก
ครับผมส่วนชื่อนะครับส่วนชื่อก็คือน้องออกู๊ดเนี่ย
ออกัสออกา
ออก
แฟนคลับเนี่ยเป็นคนูตั้งให้นะครับชื่อจริงคือน้องณครินทร์นะครับเป็นชื่อที่พระตั้งให้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวนะครับพี่เปิ้ลแล้วก็พี่จูนล่วงหน้าเลยนะครับเดี๋ยวทางรายการเราเนี่ยจะบุกไปที่โรงพยาบาลด้วยนะฮะ
ด ใช่แล้วเดี๋ยวพามาฝากกันแน่นอนนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เอ้า
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
จบแล้ว
เอ้า
เอ้าคลิปจบแล้วทำไม
อ้าวจะไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
เออเร็ว
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม
อ่ะ
subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเล
ตรงนี้นะคะ
ย